ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Perfect World ในคลิปนี้ก็จะมารีวิววิธีการลงลำดับ เบญจธาตุนะฮะ ตอนแรกเราก็ตั้งทีมเสร็จปุ๊บ เราก็เลือกที่ลำดับเบญจธาตุแล้วก็ตะโกน ที่ช่องโลกอะไรเงี้ยนะ แล้วคนมันก็จะแบบว่า โอ้โห มืดฟ้ามัวดิน เราก็กดรับกดรับกดรับจนทีมเต็มนะ แต่ประเด็นคือพอต่ายกดที่หน้าทีม แล้วกดไปที่กิจกรรมปุ๊บ เอ้า ทำไมมันไม่ไปวะ ในกิจกรรมเขาก็จะเขียนว่ามันจะมีกิจกรรมทุกๆ 30 นาที ก็หมายถึงว่า ทุก 10 โมงครึ่ง 11 ครึ่ง เที่ยงครึ่ง บ่ายครึ่ง บ่ายสอง 30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็เลยตัดสินใจ คือทุกคนเขาก็ ออกทีมไปแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไล่ออกนะ ก็เลยไปอาศัย เข้าทีมชาวบ้านเขานะ ก็หาทีมชาวบ้านที่เขาเขียนว่าลำดับเบญจธาตุ R1 ถึง 3 บอสมันจะเลเวลประมาณ ไม่เกิน 62 อะไรอย่างเงี้ย กิจกรรมลำดับเบญจธาตุก็จะมีทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ มีตั้งแต่ 10 โมงครึ่งไปจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะ ถ้าจะลงกิจกรรมนี้ก็ลงได้เป็นช่วง 2 วันนี้เวลาเท่านี้ ของ drop มันก็จะมีของ drop แบบพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบไม่ได้ drop อุปกรณ์เสื้อผงเสื้อผ้ายิบยิบย่อยๆ เท่าที่ลงก็ไม่เห็นจะ drop อะไรดีเลย แต่ว่าลงเพราะว่ามันมี quest บังคับให้ทำแล้วบังคับให้เราต้องลง กิจกรรมอันเนี้ยนะ อันนี้หัวทีมเขาก็พามาตัวแรกตีมันก็ยังชิวๆอยู่นะ พอไป ตัวบอส 62 ปุ๊บนี่มองกันยกตี้เลย อยู่ดีๆนี่เขาก็ออกกันไปกันหมดเลยหนีพวกหนีกันหมดเลย งงเลย เอ้า พามาตีดิบดี ตายกันยกทีมหนีกันหมดนะฮะ ออก dungeon กันอย่างไว ก็ตีตีกันไปนะ ส่วนพระก็ น้องแคลิกนะสายฮิว ฮิวจนแขนรักแร้เปียกละค่ะ ตัวผู้ชายนี่ก็โคตรบางเลยแบบ คือทั้งสองตัวที่เล่นนี่คือกิน MP เยอะมาก มานานี่แบบโอ้โห ลดฮวบอย่างกับเปิดน้ำก๊อกทิ้ง โหดจัด แล้วมีแท้งนี่เขาที่เขาเล่นดาบนี่โอ้โหฮิวแบบ จะตายจะตายหลายรอบนะ เลเวล 88 เนี่ย ตัวแรกรอดไป เขาก็พาเราไปตัวต่อไปนะ คือกำลังสงสัยว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าทีมแล้วเราจะลงกิจยังไงวะ เพราะกดกิจกรรมแล้วมันไม่ไปหรือว่าต้องกด หลังช่วงแบบเลย 30 นาทีไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อย่างตอนนี้ที่มาลงก็ลงประมาณ 5:42 ก่อนหน้านี้ที่ประกาศหาคนนี่ประกาศ ก่อน อย่างสมมุติว่าประกาศ 11:15 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ประกาศก่อน 11:30 มันก็เลยเข้าไม่ได้อย่างงี้ป่ะ สงสัยมากเลย แล้วบริเวณที่มาทำ กิจนี่ก็จะอยู่ชานเมืองพญามังกรนะ แค่ตัวนี้ตัวที่2ก็ไม่รอดแล้ว <laughs> โหดจัด แสดงว่าทุกคนพลังลบต้องประมาณแบบ พลังต่อสู้ 120,000 บวกเงี้ยนะ 150,000 บวกเงี้ย ถึงจะเอากันลงนะ โหบอสแม่งโคตรโหดเลย นี่ขนาดพลังยังไม่ถึง 90,000 นะเนี่ย โหตีทีแบบเลือดลดแบบ โคตรเปลืองอะ อย่างแรง โอ้โห พาฮิวไม่ทันนะ ทุกคนนี่เลือดลดกันแบบฮวบฮาบ อย่างน้อยมานี่ก็ต้องพา2แล้วแหละ ช่วยกันฮิว แท้งต้อง2เงี้ยนะ เมจ1 ธนู1เงี้ยนะ พา2 แท้ง2 เมจ1 ธนู1 ครบ6พอดี หรือเอามาทุกอาชีพเลยก็ได้6มี6อาชีพก็เอามา ไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นคนส่วนใหญ่ในเกมเขาก็จะลงแบบ พวก R10 3 ถึง 15 โหมันโหดเกิน นี่ขนาด R1 ถึง R3 ยังตียังไม่ค่อยจะเข้าเลย ตัวที่2นี่รอดไหม ตัวนี้รอด ตัวนี้ตาย รอดไป2ครั้งนะท่านผู้ชมเท่าที่ดูในคลิป ต่อไป มองแท่งกันยกทีม โคตรโหดตัวนี้ ดูคนอื่นๆนี่เขาเลเวลแบบ 78 88 92 93 โอ้โหเลเวล ยิ่งพลังต่อสู้นี่อย่าให้ดูเลย น่าสงสาร น่าสงสารตัวเอง แบบมาทำอะไรในด้านนี้วะเนี่ย เนี่ย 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 โอ้โห ตีไม่เข้าเลยอะ ดูบอสดิ เลือดอยู่ เลือดแบบกระหย่องนึงอะ เราพ้าแบบเปิดเป็นไอ้นี่ไงโหมดต่อสู้ไง เล่น2จอมันจะไปนั่งกด skill 2จอมันนิ้วมันไม่ทันนะ ขนาดว่าอาชีพแคเรกนี่ใช้ แบบของเซียนนะเนี่ย เซียนนี่คือจะเน้นฮิวแรงนะ เล่นเซียน skill เซียนนี่ยังเอาไม่อยู่ ฮิวไม่รอดนะ ตัวผู้ชายไปก่อนเลยนะ แล้วก็พระตามนะฮะ ทีมเรามันมีอยู่5คนนะ มันเลยไม่รอดนะ แท้งก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ พลัง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ หน้า3-3 หน้า4-4 หน้านี่ถู ซอกเล็บขบบอสกันเลยนะฮะ บอสนี่กระทุ้งอ่ะปึ้งปึ้ง อื้อหือ ดูแต่ละคน ใครจะเป็น เหยื่อรายสุดท้ายนะ ขนาดฟอกนี่เขายังแปลงร่างนะ ไอชีวัวพ่อนะ โอ้โห ตีกันแบบไปด้วย <laughs> ยกทีม รออะไรล่ะฮะ ก็ออกดันเจียนสิฮะ เอาไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะรีวิวเกมไหนเกมอะไรก็ไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆแล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ช่วย บอย ตะดุยดุยดุย นะฮะท่านผู้ชมอ่าฮะ นอนกันอย่างแบบว่าศพเกลื่อนสวดอภิธรรมพร้อม พอออกดันเสร็จแล้วปุ๊บก็คือตีเมื่อกี้นี้คือโมฆะนะไม่เสร็จนะ ตีบอสตัวที่3ก็ไม่รอดแล้ว ก็มาส่ง quest ส่ง quest แล้วได้ยังไง ได้อะไร ส่งแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไร ได้รับ item หินฟันรูป เพอ แค่นี้เหรอ ส่ง quest แล้วได้แค่นี้ เพอ กูงงไปเลย เยสแค่